วิธีสร้างพลังชีวิตไร้ขีดจำกัด หนึ่ง ทำได้ การจะปลดปล่อยพลังชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัดออกมาให้ได้ ต้องไม่มีความคิดลบใดๆมาขวางกัน นั่นก็คือต้องมีความคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ทำได้ ชนะได้ สำเร็จได้ ขายได้ แก้ปัญหาได้ พัฒนาให้ดีกว่าเดิมได้ เมื่อคิดเช่นนี้จะเป็นการเปิดทางอนุญาตให้ตัวเองลงมือทำหรือพูดออกไปได้อย่างมั่นใจ ซึ่งผลจะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ในที่สุด แต่ถ้าเราคิดว่าทำไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ พัฒนาไม่ได้ ความคิดเหล่านี้จะไปหยุดยั้งการลงมือทำใดๆ ไม่ให้เกิดขึ้น และเมื่อไม่ทำก็หวังผลสำเร็จอะไรไม่ได้ ให้คิดว่าเราเก่งกว่าที่ตัวเองคิดเอาไว้ ถ้าเราทำเต็มที่เราย่อมจะทำได้ อะไรเราก็ทำได้ ถ้าได้ทำ สอง ทุกอย่างต้องบวก ยิ่งบวกยิ่งมีพลัง ความคิดบวกเราทำได้ก็จะทำให้เราปลดปล่อยพลังออกมาได้อย่างเต็มที่ คำพูดที่บวกเราเก่งกว่าที่ตัวเองคิดเอาไว้ก็จะหล่อหลอมให้เราก้าวออกไปทำ อยู่ใกล้ๆกับคนที่เขาคิดบวก เราเชื่อว่าเราทำได้อย่างเขาเหมือนกัน และเขาก็จะช่วยผลักดันให้เราทำต่อไป อยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นบวก มีแต่คนมุ่งมั่นขยันไม่ยอมแพ้ ก็จะทำให้เรามีแต่แบบอย่างที่ดีที่ให้เราทำต่อไปจนกว่าจะสำเร็จจนได้ อยู่กับคนที่ช่วยทำให้เรามีพลัง เราจะมีขวัญกำลังใจ อยู่กับคนที่เขาคอยแต่สลายพลัง ก็จะทำให้เราหมดหวังกำลังใจ เพราะเขาจะคอยฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวออกไปสู้ อยู่กับนักสู้เราจะสู้ต่อไปเช่นเดียวกับเขาได้ อยู่กับคนที่ไม่คิดจะสู้อะไร สุดท้ายใจของเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีหัวใจยอดนักสู้ สาม ทำให้ดีกว่าเดิม เวลาที่เราทำอะไรได้ อย่าไปคิดว่าทำแค่นี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่คิดว่าทำได้ดีกว่านี้อีกได้ พัฒนาได้เก่งขึ้นได้กว่านี้ คำว่าดีที่สุดนั้นไม่มี มีแต่ดีกว่านี้หรือดีกว่าเก่าได้ คิดแบบนี้จะทำให้เราหาทางในการทำให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในทุกโอกาสที่มีโอกาสทำ เหมือนกับนักกีฬาที่จ้องจะทำลายสถิติ เพราะเขาคิดว่าเขาทำได้ดีกว่าสถิติเดิมที่ตัวเขาหรือคนอื่นทำเอาไว้ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ถึงวิ่งได้เร็วขึ้น ว่ายน้ำได้ไวขึ้น กระโดดได้สูงขึ้น กระโดดได้ไกลขึ้น ยกน้ำหนักได้มากขึ้น ชูดห่วงได้แม่นยำขึ้น เพราะเขาคิดว่าเขาเก่งได้อีกนั่นเอง ขีดจำกัดที่ทำลายได้ยากที่สุดไม่ใช่อยู่ในสนาม แต่อยู่ในความคิดทั้งผองของตัวเราเอง